สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง น้ำทะเลท่วมถนนภูเก็ตฮะ ปีนี้รุนแรงกว่าเดิม จากอิทธิพลไต้ฝุ่นชบา เมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม 65 ที่ผ่านมา โซเชียลในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต ได้มีการแชร์คลิปและภาพนิ่ง น้ำทะเลเอ่อล้นขึ้นมาท่วมขังบนถนนเทพกระษัตรี ฝั่งขาออกมุ่งหน้าไปจังหวัดพังงา บริเวณหน้าหาดทรายแก้ว ทำให้ยานยนต์ที่ใช้เส้นทางดังกล่าวเคลื่อนตัวได้อย่างช้าๆ โดยใช้เส้นทางเบี่ยงซึ่งเป็นทางจักรยานแทน โดยลักษณะดังกล่าวเกิดขึ้น จนถึงเวลาประมาณ 15 นาฬิกาของวันที่ 2 กรกฎาคม 65 นี้ เนื่องจากระยะนี้มีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้ และอ่าวไทย มีกำลังค่อนข้างแรง ทำให้คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนมีกำลังค่อนข้างแรง โดยมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต พังงา และระนอง ซึ่งถือเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกปีในช่วงฤดูมรสุม แต่ปีนี้มีปริมาณน้ำที่พัดขึ้นฝั่งมีปริมาณค่อนข้างมาก นอกจากนี้ยังมีพื้นที่หลายจุดของจังหวัดภูเก็ตที่มีน้ำทะเลหนุนสูงและพัดเอ่อขึ้นมาบนถนน เช่นหาดกะหลิม ป่าตอง หาดกำมะลา เป็นต้น จากการสอบถามนายวิวัฒน์ จินดาพล สมาชิกสภาองค์กรบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต เขตอำเภอถลาง กล่าวว่าน้ำทะเลหนุนในบริเวณดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาวันที่ 3 กรกฎาคมนี้ และจะเป็นเช่นนี้ไปจนถึงเวลาประมาณ 15:30 น.สาเหตุหลักเนื่องมาจากฤดูมรสุม ซึ่งจะเกิดขึ้นเป็นประจำทุกปีในช่วงนี้ แต่เป็นที่น่าสังเกตว่าปริมาณน้ำที่ถูกพัดขึ้นมานั้นมีมากกว่าทุกปี และยังพัดเอาเศษขยะทะเลจำนวนมากขึ้นมาด้วย โดยเฉพาะกิ่งไม้และพลาสติกต่างๆ ส่วนของรถที่ใช้เส้นทางดังกล่าว เบื้องต้นให้มีการเบี่ยงเบนไปใช้เส้นทางจักรยานแทน แต่หากคลื่นยังพัดเอาน้ำขึ้นมาอีก อาจจะต้องมีการปรับแผนต่อไป ขณะเดียวกัน จากการสำรวจในเบื้องต้น ยังไม่พบความเสียหายของทรัพย์สิน หรือมีประชาชนใดได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ครั้งนี้แต่อย่างใดฮะ นายณัชพงศ์ ประณิต ผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาภูเก็ต กล่าวถึงกรณีที่มีน้ำทะเลหนุนเอ่อท่วมพื้นผิวบริเวณถนนช่วงหาดทรายแก้วและใกล้เคียงว่าเป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้น หลังจากที่กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศพายุโซนร้อนกำลังแรงชบา เรือเล็กอันดามันตอนบนควรงดออกจากฝั่งถึงวันที่ 6 กรกฎาคมนี้ ส่วนสาเหตุเกิดจากในช่วงนี้มีคลื่นลมมรสุมและมีฝนตกในทะเล ซึ่งมีผลมาจากสภาพอากาศบริเวณมหาสมุทรอินเดีย และประกอบกับน้ำทะเลขึ้นสูง ทำให้น้ำหนุนขึ้นมาถึงผิวถนน และคลื่นได้ซัดขึ้นมาบนฝั่ง คาดว่าไม่นานน้ำทะเลน่าจะลดลงมาสู่ระดับปกติ ต่อมาเวลาประมาณ 15:30 น.หัวหน้าอุทยานแห่งชาติศรีนาถได้นำกำลังเจ้าหน้าที่อุทยานร่วมกับอส.อำเภอกลาง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ทำความสะอาดและเก็บกวาดขยะที่ถูกคลื่นซัดขึ้นมาบนพื้นผิวจราจร เพื่อคืนผิวจราจรให้ยานยนต์ใช้การได้ตามปกติ เช่นเดียวกับถนนริมหาดกะหลิม อำเภอกะทู้ ซึ่งมีน้ำทะเลหนุนและคลื่นพัดเอาทรายและขยะทะเลขึ้นมา หลังจากสถานการณ์ปกติ ทางเทศบาลเมืองป่าตองได้ส่งเจ้าหน้าที่ร่วมทำความสะอาดผิวจราจรเช่นกัน ทั้งนี้ทางจังหวัดภูเก็ตได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มีการเฝ้าระวังและเตรียมความพร้อมในพื้นที่ที่เป็นจุดเสี่ยง เพื่อป้องกันและอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน สำหรับในส่วนที่มีข่าวว่าเกิดเหตุแผ่นดินไหวที่เกาะสุมาตราประเทศอินโดนีเซียเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ก็ไม่มีผลกระทบกับจังหวัดภูเก็ตแต่อย่างใด ซึ่งทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้มีการประกาศแจ้งฉบับที่ 1 ลงวันที่ 3 กรกฎาคม เวลาตี 5 นี้ แจ้งว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทย มีกำลังค่อนข้างแรง ทำให้คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนมีกำลังค่อนข้างแรง โดยมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร โดยพื้นที่เฝ้าระวังสถานการณ์คลื่นลมแรงในระหว่างวันที่ 3-6 กรกฎาคมนี้ โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต พังงา และระนอง ขอให้เตรียมความพร้อมเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์ รวมทั้งลดผลกระทบจากสถานการณ์ดังกล่าวอย่างมีประสิทธิภาพ ยังไงก็ระวังตัวกันด้วยนะครับ ขอขอบคุณข่าวจาก Siam Street ฮะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปใหม่ต่อไปครับ ขอบคุณครับ